ก็ตอนนี้เป็นเวลาคือ 7 โมงเช้านะคะ มีนัดใส่ตัวอ่อนตอน 8 โมง วันนี้นะคะก็คือแบบเปลือยเลยไม่แต่งหน้าไม่ ฉีดน้ำหอม ก็คือแบบไม่ทาครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า หลังจากที่ทำมาหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จ ก็เหมือนเข้าไปอ่านข้อมูลในกลุ่มผู้มีบุตรยากนะคะของเมืองไทยก็คือว่าเหมือนมีคนมาเขียนแนะนำว่า ตอนไปใส่ตัวอ่อนหรือตอนไป เหมือนไปย้ายตัวอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ควรที่จะแบบว่า ฉีดน้ำหอมหรือแต่งหน้าไป เพราะว่ามันมีสารเคมีเนาะ แล้วก็เหมือนคนที่เขามาเขียนก็คือแบบเหมือนเขาบอกว่า ตัวอ่อนเนี่ยหรือ embryos เนี่ยจะค่อนข้างเซนซิทีฟกับ กลิ่นแล้วก็แสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบด้วยความที่พยายามที่จะแบบว่าทำมาหลายรอบแล้วไง รอบนี้คือแบบเหมือนใครเขียนแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำตามหมด ก็คือแบบ วันนี้ก็คือนัดตอน 8 โมงเช้า เราก็เลยต้องรีบออกก่อน เพราะว่าเราต้องขับรถจากที่นี่ไปประมาณเกือบ 35 กิโล นะคะ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ฟังตอนถึงโรงพยาบาล ตอนนี้คือกินก่อนเนาะ หิว แล้วก็ดื่มกาแฟแบบที่เป็น caffeine free เหลือเวลาอีก 15 นาทีตอนหมอนัด เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำได้ไหมแบบเหมือนแบบ สงสัยแบบเพราะยาฮอร์โมนที่หมอให้ฉีดเงี้ยแบบเหมือนจะอ้วกอะ่ะ คือวันนี้ก็แบบเหมือนตรวจดูในไอ้ตาราง วันตกไข่ วันนี้จะเป็นวันตกไข่วันสุดท้ายที่ว่าแบบสมมุติถ้าเกิดแบบ ทำเองธรรมชาติเนี่ยก็มีสิทธิ์ตั้งครรภ์เป็นวันสุดท้ายแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนอีก14วันก็คือแบบเหมือนประจำเดือนจะมาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ลุ้นกันว่าจะได้ ก็คือว่าถ้าเกิดนับไปอีก14วันใช่ป่ะ ก็จะแบบว่าเหมือน ตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆถ้าใส่ MBO ระยะเวลา5วันคือเป็นระยะบลาสโตซิสไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นระยะที่พร้อมเกาะผนังมดลูกคือแบบ ออกมาจากแบบกระเทาะเปลือกออกมาแล้วก็เกาะที่ผนังมดลูกแล้วไง ซึ่งถ้าเกิดเป็นระยะเวลา5วันเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องนับไป อีก9วัน 9วันคือไปตรวจ ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดใส่ระยะ3วันอะไรเงี้ยก็รอ10วัน10วัน11วันอะไรเงี้ยถึงไปตรวจอะไรเงี้ย จริงๆคือจากที่ทำมา2รอบเนี่ยคือพยายามที่จะแบบว่าเหมือนไม่เช็คเอง แต่มันก็อดไม่ได้อะเนาะ รอบนี้แบบ ก็คงอดไม่ได้เหมือนเดิมก็คือก็คงต้องเช็คก่อนล่วงหน้าอยู่ดีอะไรเงี้ย แต่แบบ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีต้องเดินไปละจริงๆหมอนัดไว้8โมงแต่แบบคือมานั่งกินกันก่อนไง คือแบบ รอบเนี้ยเหมือนแบบมาด้วยความรู้สึกแบบบอกไม่ถูกเมื่อคืนก็ฝันแบบฝันแปลกประหลาดฝันว่าเจ็บท้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วพอ ฝันเราไม่รู้ว่ามันเจ็บท้องจริงหรือเจ็บท้องในฝันเงี้ยแล้วก็เราก็ลุกมาเสร็จไป ที่ห้องรับแขกแล้วก็ไปเอายาพาราเซตามอลมากินเพราะเราไม่รู้ว่ามันเจ็บจริงหรือเจ็บในฝัน แล้ว คือรอบเนี้ยแบบมันบอกความรู้สึกไม่ถูกว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จไหมหรือไม่สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบเป็นคนมีความหวังไงเพราะว่าแบบพยายามมาตั้ง4ปีแล้วอ่ะมันก็จะมาท้อตอนนี้ไม่ได้อะแต่ถามว่าตอนนี้คือแบบ ท้องพรุนไปหมดแล้วเขียวเป็นจ้ำจ้ำจ้ำ แล้วก็ครั้งเนี้ยเราเลือกวิธีการฉีดฮอร์โมนเข้ากล้ามเนื้อไงคือรอบที่ผ่านๆมาเราจะแบบว่าเหมือนเป็นแคปซูลแล้วก็เหมือนสอดใช่ไหม3เวลาอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันไม่มีแบบมันไม่มีประโยชน์อะ เสร็จก็เคยรอบแรกก็ลองด้วยการกินนั่นก็คือแบบว่าเหมือน ยาฮอร์โมนมันแบบ มันทำให้เราง่วง ก็เลยไม่กินไม่สอดตอนนี้ฉีด เพราะว่าฉีดมันฉีดรอบเดียวไงต่อวันก่อนคือเราจะฉีดตอนแบบหลังจากทำภารกิจอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วก็ฉีด การมีคนนะคะถามใน Facebook ว่าแบบค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่ใช่ไหมคะเกี่ยวกับการทำ เด็กหลอดแก้วที่นี่คือว่าที่เนี่ยค่ะถ้าสมมุติคนที่อายุน้อยแล้วยังแต่งงานมานานแล้วเราก็ไม่มีลูกเลยไม่เคยมีลูกมาก่อนเลยเนี่ยเราได้รับการแบบ เหมือนประกันเนี่ยเขาจ่ายให้เต็ม 100% แต่ว่าเราก็มีเสียค่าแบบเหมือนค่า ขอคำปรึกษาจากหมออะค่ะเหมือนเวลาไปหาหมอเนี่ยก็จะมีค่าแบบเขาเรียกที่นี่เขาเรียกไปฮันลุ่งอะ treatment อะ ก็คือว่าตั้งแต่เราทำมา4ปีเนี่ยแต่ละรอบเนี่ย ถ้าจ่ายเองอะเป็นพัน ถึง 2,000 ยูโรแต่ว่า โชคดีที่ว่า ประกันจ่ายให้เต็มร้อย เราเสียจริงๆอ่ะเป็นยานอกอะค่ะเสียเป็นยานอกแล้วก็เป็นค่าทรีทเมนต์ที่ว่า นอกเหนือจากเวลา ทำการของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเราเสียไปจริงๆปีละ ครั้งละไม่ใช่ปีละ ครั้งละประมาณไม่เกิน200ยูโร เพราะว่าที่เรา เบิกจ่ายไปก่อนนะคะเบิกจ่ายไปก่อนเนี่ยเราเอาใบเสร็จเอาทุกอย่างเนี่ยไปให้ประกันแล้วประกันเขาก็จะโอนเข้าบัญชีเรามาเราก็เหมือนบางทีเราสำรองจ่ายไปก่อนบางทีเขาก็แบบว่าเหมือนจ่ายช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยค่ะช่วงโควิดเนี่ย ก็คือว่าเหมือนพอเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เบิกค่ายาเมื่อรอบที่ผ่านมา400กว่าอย่างเงี้ยเราสำรองจ่ายไปก่อนเสร็จแล้วทีนี้เราสำรองจ่ายไปก่อนแล้วเราก็จะโอนเงินให้กับร้านขายยาใช่ไหมแต่ว่า แฟนอะเอาเงินไปให้ที่สำนักงานประกันสังคมที่เรามีอยู่อะ เขาโอนเงินมาแบบว่าเร็วมากอะเหมือนไม่มีงานทำก็คือแบบโอนเงินมาให้เราเร็วเราก็เลยเอาเงินที่ได้โอนจากประกันเนี่ยโอนให้กับทางร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบระบบประกันสุขภาพที่นี่ดีมากแล้วมีคนปรึกษาว่าอายุเกิน40เนี่ย จะต้องจ่ายเองหรือว่าประกันจ่ายเดี๋ยวหลังจาก เข้าไปใส่ตัวอ่อนนะคะเดี๋ยวจะถามหมอที่ ดูแลเคสนกให้นะคะว่า ถ้ามีเพื่อนอายุเกิน40เนี่ยต้องการ มาทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเขาจะต้องประกันจ่ายหรือว่าอะไรยังไงนะคะก็เดี๋ยวจะถามคุณหมอให้แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นวิดีโอลงไว้ให้นะคะ
ก็ตอนนี้นะคะใส่ตัวอ่อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ต้องนอนรอ นะคะ ก็หมอก็ต้องสั่งยามาให้เพิ่มแล้วก็ วันนี้นะคะตอนไปใส่ตัวอ่อน หมอเขาก็บอกว่า เก็บเซลล์ไข่อะค่ะได้8วันที่2เป็นตัวอ่อน5พอวันนี้ ทางห้องแลบ ก่อนที่จะเอามาใส่เนาะเขาก็ให้ขานชื่อ ให้บอกวันเดือนปีเกิดเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าจากไอ้ ตัวอ่อนที่ผสมมาเนี่ย5ตัว มันเหลืออยู่2ตัว แล้วเขาก็ถามว่า ให้เราตัดสินใจเองว่าจะใส่ตัวเดียวหรือ2ตัว ก็คือคุยกับคุณหมอที่ว่าดูแลเคสเราเนี่ยเขาบอกยังไงก็ให้ใส่ตัวเดียว เพราะว่าเรามีภาวะ Überstimulation นะคะภาวะรังไข่ถูกกระตุ้น แล้วก็มีฮอร์โมนแบบผลิตฮอร์โมนเยอะเพราะว่าเราฉีดฮอร์โมนด้วยไง หมอก็ให้ตัดสินใจว่า จะใส่ตัวเดียวหรือ2ตัวเพราะว่ายังไงมันก็มีสิทธิ์แบบ ท้องแฝดอยู่แล้วไง ก็เลยแบบแต่ถ้าเกิดใส่ตัวเดียวอะ ใช่ไหมมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ ผิดพลาดได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบคุยกันปรึกษากัน อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดก็เลยแบบว่าโอเค2ตัวเลยก็ใส่2ตัว ตอนนี้ก็คือแบบนอนรอ หมอที่เนี่ยค่ะเขาจะให้นอนแค่30นาทีแต่ถ้าบ้านเรา2ชั่วโมงเนาะ แต่ว่านี่ก็คือแบบเหมือนเราจะนอนยาวเลยค่ะก็คือนอนสัก1ชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน ก็รอบนี้เป็นอะไรที่แบบ Hast du Foto? เนี่ยค่ะใส่มา <sighs> ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะ นั่งลุ้นกันมากเลยอ่ะ